เขาจึงเลือกปูตัวเมียสิบหกตัวและปูตัวผู้แปดตัวมาทำปูนึ่งส่วนปูที่เหลือก็เอามาทำปูผัดเสียงล่า ทั้งเสี่ยวโจเห็นเขาหยิบปูขึ้นมาเลือกแล้วเลือกอีกจึงถามด้วยความสงสัยพวกมันคือปูเหมือนกันคุณจะเลือกไปทำไม เจียงเสี่ยวไปจึงอธิบายให้เขาฟังเลือกดูปูตัวผู้กับปูตัวเมีย ทั้งเสี่ยวโจอุทานด้วยความสงสัยนี่คุณแยกมันออกด้วยหรือ แม้แต่ผู่ซิ่นหนานก็มองเจียงเสี่ยวไปด้วยสีหน้าแปลกๆเขาจับปูมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่เคยสนใจที่แยกว่าปูตัวไหนตัวผู้ปูตัวไหนเป็นปูตัวเมียเลยเขาจึงอดไม่ได้ที่จะถามไปว่าแล้วจะดูความแตกต่างอย่างไร เจียงเสี่ยวไปพูดอย่างฉะฉานและบอกพวกเขาว่ามีสามวิธีในการแยกปูตัวผู้และตัวเมีย ขั้นแรกให้ดูที่ส่วนท้องโดยทั่วไปท้องของปูตัวผู้จะเป็นสามเหลี่ยม ส่วนปูตัวเมียจะมีลักษณะกลมหรือรูปไข่ ประการที่สองดูขาปูปูตัวผู้จะมีขนที่ขาทั้งแปดขา ส่วนปูตัวเมียจะมีขนที่ขาหน้าเพียงสองขาเท่านั้น อย่างที่สามคือดูไข่ปูปูตัวเมียจะมีไข่ซึ่งเป็นรังไข่และเซลล์ไข่ของปูตัวเมียแต่ปูตัวผู้จะไม่มีมีแต่มันปูเท่านั้น ผู่ซิ่นหนานมองไปที่เจียงเสี่ยวไปด้วยดวงตาที่ชื่นชมเขาพยักหน้าบ่งบอกว่าเขาเข้าใจแล้ว หลินเจียดวินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเสี่ยวไปนายคัดปูแบบนี้งั้นปูทั้งสองประเภทมีรสชาติแตกต่างกันไหม เจียงเสี่ยวไปยิ้มรับโดยทั่วไปแล้วปูตัวเมียจะตัวเล็กกว่าปูตัวผู้แต่ปูตัวเมียรสชาติอร่อยกว่าปูตัวผู้ผมเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่ามีแค่ปูตัวเมียเท่านั้นที่มีไข่ปูซึ่งไข่ปูรสชาติอร่อยที่สุดแล้ว ทั้งเสี่ยวโจยิ้มและพูดว่ามันคงเหมือนกับเวลาเจอไข่กุ้งตอนที่กินกุ้งอบน้ำมัน เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าเมื่อจงซิ่วหงเอาหม้อและข้าวมาให้เขาก็ขอให้เธอช่วยหาแปรงและเชือกป่าน ในยุคนี้ผู้หญิงแถวชนบทมักจะเก็บเชือกป่านไว้มัดเป็นเชือกรองเท้าของตัวเองจงซิ่วหงจึงหาได้อย่างรวดเร็ว เจียงเสี่ยวไปล้างปูจนสะอาดก่อนจากนั้นจึงจับตัวปูด้วยมือซ้ายโดยใช้นิ้วชี้และนิ้วหัวแม่โบ้งกดที่ด้านหลังของปูดึงขาของปูและก้ามใหญ่สองอันชิดกับตัวแล้วเอาเชือกป่านผูกรัดก้ามสองครั้งจากนั้นก็ผูกแนวตั้งและสุดท้ายก็ผูกปมลื่น ในขณะที่เขากำลังมัดปูอยู่นั้นทั้งเสี่ยวโจหลินเจียจวินและผู่ซิ่นหนานต่างก็มองดูอย่างใจจดใจจ่อ หลินเจียดวินรู้สึกประหลาดใจทำไมนายถึงมัดล่ะนายไม่ฆ่ามันก่อนหรือ เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าผมจะนึ่งมันทั้งเป็นนี่แหละ ทั้งเสี่ยวโจตะลึงนึ่งทั้งเป็นหรือนี่มันจะโหดร้ายเกินไปแล้ว เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่ามนุษย์อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารอาหารอันโอชะมากมายถูกกินด้วยวิธีที่โหดร้ายเช่นอุ้งเท้าหมีและสมองลิงมีการกินแบบไหนที่ไม่โหดร้ายบ้าง ทั้งเสี่ยวโจกลอกตาใส่เขาแล้วกล่าวว่าดูเหมือนว่าคุณจะลองกินมาหมดแล้วสินะ เจียงเสี่ยวไปยิ้มในชาติที่แล้วเขาควบม้าถือหน้าไม้ไปบนทุ่งหญ้าสวรรณาแอฟริกันและได้ลิ้มลองอาหารแปลกๆที่หากินยากมาหมดแล้ว อย่างไรก็ตามเขาไม่จำเป็นต้องโอ้อวดใครเขาโยนเชือกป่านในมือของเขาไปที่ถังเสี่ยวโจวแล้วพูดว่าคุณช่วยผมมัดหน่อย ฮะ ถังเสี่ยวโจวอุทานออกมาแต่เมื่อคิดแล้วเขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงหยิบเชือกป่านแล้วช่วยมัดปูด้วยความไม่พอใจ อย่างไรก็ตามปูดูเหมือนจะเป็นนักเรียนที่เชื่อฟังเมื่ออยู่ในมือของเจียงเสี่ยวไปแต่เมื่ออยู่ในมือของเขามันกลับกลายเป็นเด็กซุกซนยากที่จะมัดได้เขาถูกก้ามปูใหญ่ๆหนีบมืออย่างแรงหลายต่อหลายครั้ง หลินเจียดวินและผู่ซิ่นหนานอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ และในที่สุดพวกเขาก็เข้ามาช่วยกันมัดปูที่เหลือเพื่อให้เสร็จเร็ว ฮ่าฮ่า เมื่อเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเจียงเสี่ยวไปก็เริ่มทำโจ๊กในหม้อดินจากนั้นก็นึ่งปูขนในหม้อเล็กและทำปูผัดเสียงล่าในหม้อขนาดใหญ่ไม่นานกลิ่นหอมของอาหารก็เริ่มโชยออกมา